เอาจริงๆลูกเนี้ยไม่อยากสอนเลยเพราะ มันเหนื่อย ลูกเนี้ยคือลูกกระโดดตบ จังหวะตบเหมือนกันกับที่สอนคลิปแรก ๆ เลย ก็คือตั้งมาอย่างนี้ แล้ววาดลงด้านข้างลำตัวอย่างนี้เฉยแต่คราวเนี้ยจะเพิ่มจังหวะกระโดดมา เวลาจะกระโดดนะ เราจะถอยไปให้ตัวเราเอียงอย่างนี้ก่อน จะไม่หันหน้าไปทางเน็ตนะ ถ้าหันหน้าไปทางเน็ตมันก็กระโดดได้แต่มันจะไม่แรงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเอียงอย่างนี้เพื่อให้เราได้บิดกล้ามเนื้อลำตัวมาช่วยในการตีด้วย เวลาจะกระโดด เราจะย่อเข่าด้วยนิดนึง ย่อเข่านิดนึง มือเราอะพยายามตั้งรอไว้ ขึ้นถึงจุดสูงสุดปุ๊บ เราต้องตีทันที จะไม่รอแบบกระโดดปุ๊บแล้วลงมาอย่างเงี้ยแล้วค่อยตี อันเนี้ยช้าไป ลูกเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเท่ แต่มันไม่ได้เท่ขนาดนั้น มันเหนื่อย ถ้าไม่จำเป็น หรือว่าถ้าไม่ฟิตจริงๆอะไม่ต้องกระโดด แต่ถ้ากระโดดอะมันดีอย่างหนึ่งคือ มันจะเห็นมุมที่มันสูงกว่า มันสามารถกดลูกได้ง่ายกว่า เวลากระโดดใช่ปะ ย่อขาปุ๊บ พอย่อมันแล้วนะ กระโดดขึ้นไปตรงๆนี้คราวนี้ให้เราลองพับขาขึ้นดู พับขาขึ้นกั้นหายใจ มันจะทำให้เราค้างในอากาศได้สักพักหนึ่ง อันนี้สำหรับคนที่ฝึกนะสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกไม่เป็นไร มันจะลงมาเร็วกว่าปกติ ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ ใช่ โดดปุ๊บ พับขาขึ้นเลย พับขาขึ้น แล้วตี ตอนจะตีอ่ะให้เราถีบขาทั้งสองข้างออกมาพร้อมกับตีไปเลย การถีบขาเนี่ยมันจะทำให้เราออกแรงช่วยในการตีได้นิดหนึ่ง และมันจะทำให้เวลาลงเราอ่ะมัน safety ขึ้นด้วย เพราะขาเรา มันถูกแยกออกแหละ ถูกแยกออกเพื่อเตรียมตัว landing ลงแหละ แต่เวลาลงจะไม่ลงขาตรงอย่างนี้ ขาตรงเนี้ย มันเสี่ยงต่อการแบบบาดเจ็บได้ง่าย เพราะแรงทุกอย่างอ่ะมันจะมาลงที่หัวเข่าพอดี เพราะฉะนั้นเวลาลง ลงปุ๊บย่อขาตามนิดนึง มันจะได้ซับแรงเราได้ โอเค เนี่ยแค่นี้ยังเหนื่อยเลย <laughs> โอเค test ดู